สวัสดีครับพบกับรายการหลอกแดกทีวีคนที่จะพาคุณไปดูคลิปกากๆของผมเองนะครับ วันนี้อยู่ ผมจะมาสร้างบ้านต้นไม้กันนะครับ ก็จะสร้างไปเรื่อยๆช้าๆตัดไม้ไปป่า ก็ part ละ5 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ cast ผมไม่สบายครับ ก็เลยมา cast นะครับ อยากให้พวกคุณได้ดู กัน <laughs> ก็สร้างบ้านต้นไม้ก็ง่ายๆครับ ตัดต้นไม้มาสร้าง ตรงนี้เป็นทางเข้าก็แล้วกัน นี่ ก็ part ละ5 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ดีไม่ดีผมก็จะแค่ 2-3 นาทีนะครับ ก็ผมจะให้ดูว่าผมทำอะไรทำไม แล้วผมก็ หลังไมค์ผมก็ จะสร้างจนเสร็จนะครับแล้วผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับ ไอ้ part แรกโอ้โห กดผิดอย่างดีครับ ผมตกลาวานะครับ ผมเสียใจมากผมไม่ได้อัดคลิปตอนนั้นไว้ด้วยนะครับ ของหายหมดเลยนะครับผมเลยมาสร้างผมเลยมาของใหม่ ตกลาวาหายหมดเลย เซ็งมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันอีกครั้งดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าผมอะไร ผมก็จะปล่อยให้โหลดกันนะครับไอ้ 0.10.11 บัตร5นะครับแต่ผมปล่อยให้โหลดบัตร6มายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้โหลดนะครับ เดี๋ยวค่อยโหลดเดี๋ยว งั้นแค่นี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วผมสร้างบ้านให้เสร็จเดี๋ยวคอยมาดูกันนะครับบ๊ายบาย